จงมอดไหม
คอยดูเถอะ เชื่อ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 อัศวิน
ฮะ
ระวังตัวไว้เอาไปกินซะ
ฝาก ที่เหลือด้วยนะ ผมกระหน่ำฝาก ที่เหลือด้วยนะ
หัวใจของแก ฉันจะแช่แข็งมันให้เอง
น่ารำคาญ ตายซะให้หมด
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
เฮ้ย
ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
ดามเอ๋ย หลิงชีพเฮ้ย ลูกไปซะ
ต้อนให้จนมุมเข้าเป้าเต็มเต็ม เชื่อ
เฮ็ด
ดูซะว่าฮวาหลังเขาสู้กันยังไง ระเบิดไปซะ
ทีเดียวก็พอ
ผมกระหน่ำ
เฮ้ย บดขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
เฮ้ ย น่ารำคาญ ตายซะให้หมด
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
จ๋า เฮ็ด
ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
ดามเอ๋ย หลิงชีพ เฮ้ย
คอยดูเถอะ เชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อ ระวังตัวไว้เอาไปกินซะ
ลูก ทีเดียวก็พอ
ไม่ได้ กลับบ้าน
ผมกระหน่ำ
ฉัน มีนักสู้ จงเริงระบำปิดท้าย อย่างงดงาม
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
จงมอดไหม เว
ลาแช่แข็งแล้ว
เปลวเพลิง แห่งแอกนี้